วันนี้ช่างตัดผมพาเพื่อน มาซ่อมพัดลมรุ่นเก่าๆนะครับ ที่เราทิ้งแล้วเนาะแต่นี่มันก็ไม่ยากนะ มันเป็นแค่คอมันหลุดนะครับ แต่หลายคนก็ทิ้งไว้เลยนะครับ ไม่เอามาซ่อมเสียดาย รุ่นนี้เป็นของ National เป็นใบเหล็กนะ แต่ว่าผมเปลี่ยนมาเป็นใบพลาสติก ทีนี้เวลาเราหิ้วใช่ไหมครับ คอมันมักจะหักหรือแตกนะครับ มาดูกันครับผม มันจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆนะนี่ ทีนี้พอคอมันหลุดแล้ว ตะแกรงนี้ก็ไปเบียดกับใบ มันก็ไม่สามารถที่จะ หมุนได้เนาะ เดี๋ยวเรามาซ่อมไว้ใช้งานกันดีกว่า ว่าลักษณะนี้ซ่อมได้ไหม เป็นลักษณะที่ซ่อมง่ายนะเพื่อนๆนะ แต่ผมวันนี้มีมือเดียวนะ เพราะว่าอีกมือหนึ่งยังไม่หายดีนะครับ ก็ ทำเท่าที่ทำได้แล้วกันเนาะ ครับ นี่ครับเป็นรุ่นเก่าจริงนะครับนี่ ทีนี้ผมเปลี่ยนคาปาเป็นตัวใหม่นะ ตัวเก่าจะเป็นแท่งยาวๆ เป็นแท่งเท่านิ้วมือนะครับ ทนมาก แล้วขดลวดไม่ร้อนด้วยครับ ขดลวดนี่จะทนสุดยอดเลย อันนี้ ผมใช้ เชือกนะ มัดไว้แต่นี้เราก็ใช้มีดโกนหรืออะไรก็ได้ครับ ใบมีดตัดออก โอ้แค่เชือกนี้ก็ สบายแล้วครับ ไม่ขาดได้ง่ายแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวตัดออกเลยครับ เสร็จแล้วก็หมุนมาฝั่งนี้นะครับ ทำมือเดียวไม่ถนัดนะเพื่อนนะ <laughs> ตอนนี้ก็หมุนมาฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันหลุดยังไงนะครับ ทำไมมันถึงหลุด นี่ อ๋อ น็อตมันหลุดหายเองครับผม น็อตมันขายนะ มันต้องใส่อีกตัวหนึ่งตรงนี้นะ อย่างน้อยต้องใส่3ตัวไอ้2 3ตัวนะครับ4ตัวได้ยิ่งดีครับนี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมจะใส่ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง4ตัวเลย <coughs> เดี๋ยวเราไปหาน็อตกัน นี่ไงมันหลุดออกมา อ๋อนี้ไม่ใช่ของมันนะเนี่ย มันขายออกมาได้ไง นะครับ น็อตมันน้อยไป เดี๋ยวหาน็อตมาเพิ่มครับ ปกติน็อตเก่าผมเป็นกระลังเลยครับ ทีนี้ นะครับมันจะเป็นน็อตแบบนี้นะครับนี่ เป็นน็อตเกลียวห่างๆครับ สั้นๆอย่างนี้เนาะ แล้วก็ลองใส่ดู มันจะได้ไหม นี่ลองทำมือเดียวดูนะ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเพราะว่า ไม่สบายครับเพื่อนครับ เหมือนไม่มีรูนะ ไม่รูก่อนนะ อ๋อไม่มีรูครับตรงนี้ รูด้านล่าง ล่างน่าจะมีนะ อ้าว ด้านล่างก็ไม่มี แล้วมันอยู่ได้ไงเนี่ย ผมดูก่อนนะ อ๋อต้องออกมาก่อนเพื่อนอย่างนี้ไม่ผ่านนะครับ มันไม่มีด้านบนด้านล่างมีสองรูนี้ไม่ได้ครับ ไม่น่าจะได้นะ มีสองรูจริงครับเพื่อน นี่น่าจะเป็นน็อตตัวใหญ่นะ ถึงว่ามันไม่อยู่ครับ โอ้นี่น็อตตัวใหญ่จริงด้วยนี่น็อตตัวเบลอเลยครับ ตัวนี้น่าจะหลวมนะ หลวมครับ อ๋อเป็นน็อตตัวใหญ่ครับมันหายาก เอาน็อตตัวเล็กไปใส่ไม่ได้นะ อันนี้ขนาดว่าตัวใหญ่แล้วนะนี่ ยังหลวมเลย มันต้องใหญ่ขนาดนี้เลยนะเพื่อนนั่น นี่ ถือว่าใหญ่มากเลยนะเดี๋ยวไปหากันครับ โอ้กว่าจะหาได้นะเพื่อนนี่ ก็ หาเทียบเอานะครับเดี๋ยวลองใส่ดูก่อน ก็ใส่สองตัวเนาะสองข้าง <coughs> ในข้างนี้ก่อน โอเคน่าจะได้อยู่นะดูแน่นๆนะ อีกตัวหนึ่ง ก็เทคนิคก็ไม่มีอะไรครับก็คือเราก็หาอุปกรณ์ ที่มีอยู่ในบ้านของเรานะครับ อะไรมันเสียอะไรมันพอใช้ได้เราก็ เรามาดัดแปลงนะครับแล้วก็ลองใช้งานดู ได้ครับนี่แน่นตึ๊บเลย ปึ๊บนี่ได้แล้ว โอ้นี่หลวมหน่อย แน่นแล้วครับ น่าเสียดายนะนี่ครับมันไม่หลุดแล้ว เดี๋ยวเราลองใส่ดูครับแล้วก็ลองยกดู ตัวนี้เป็นพัดลมของ National รุ่นเก่านะครับแต่ว่า เป็นยี่ห้อที่โอเคใช้ได้แน่น แบบยี่ห้อที่สมัยก่อนที่ว่าขดลวดมันไม่ร้อนนะครับเปิดทั้งวันทั้งคืนก็ไม่ร้อน แล้วก็คาปาไม่เสื่อมนะครับเขาทำได้ไงไม่รู้นะ แต่ว่าสมัยนี้ไม่มีแล้วครับแบบนั้น คือถ้าเปิดไหม้แน่นอนครับเปิดไปสักพักหนึ่งจะร้อนเลย แต่นี้ไม่ร้อนครับไม่ร้อนแล้วเปิดได้นานด้วย โอเค แล้วก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดดูนะ ก็พยายามทำให้เพื่อนได้ดูครับผมตอนนี้ผมไม่ได้ซ่อมพัดลมเพราะว่ามือเจ็บนะครับ นี่ครับผม ทีนี้เรามาดูด้านหลังกัน ว่ามันเงือบงับเงือบงับ โอเคนะน่าจะได้นะครับนี่ ใบไม่น่าติดแล้วนะแต่เราต้องใส่ใบดูก่อนนะ นี่ครับก็ใส่ตะแกรงดูก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะใส่ตะแกรงก่อนนะครับแล้วก็ลองยกดูว่ามันติดตะแกรงอยู่หรือเปล่านะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนนี่ก็ใส่ประกอบเรียบร้อยครับ ก็มือเดียวเนาะทำไม่ถนัดครับก็ทำได้แค่นี้ครับ ครับมันโยกไม่ไปแล้วครับเดี๋ยวเราลองกดเบอร์เสียบปลั๊กครับผมกดเบอร์ครับปึ๊บนี่ ใช้ได้แล้วครับผมปกติเลยนี่ครับ เย็นสบายเลยครับในเบอร์หนึ่งนะอย่างแรง นี่ครับ ก็ เวลาเรายกเนาะมันจะติดนะครับมันก็ไม่ติดละ นะครับยกได้ละสบาย ใช้งานต่อได้ครับสำหรับพัดลมรุ่นเก่าเนาะใน Channel นะครับก็ขดลวดยังดีอยู่นะครับเพื่อนๆที่ มีพัดลมรุ่นเก่าๆนะครับก็ลองเอามาซ่อมดูครับตรงไหนมันห้างมันผักมันพังก็ลองเอาหาน็อตหาอะไรมาใส่นะครับเพราะว่าขดลวดไม่เสียอยู่แล้วนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรมาหาผมได้แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ คอมเมนต์มาได้นะครับผมในช่องเราซ่อมได้ในทาง Facebook เนาะเพจเราซ่อมได้ครับแล้วก็จะเป็นเครื่อง ในช่องของ YouTube นะครับช่องเกษตรอีสานนะครับเทคนิคการซ่อมพัดลมเล็กน้อยนะครับมาฝากทุกอย่างนะครับดู 2-3 คลิปทำเองได้เลยสบายมากครับผมต่อไปถ้าเมื่อเราซ่อมเด็กๆเรียนแบบนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ